สำหรับนักเดินทาง
กับเรื่องเศรษฐกิจปากปากท้องต่างๆใครจะไปเที่ยวด้วยเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีออกมาบอกกันเหลือเกินนะคะ ว่าในเรื่องของน้ำมันดีเซล
ใช่แล้วค่ะ
ที่มีการลดลงมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้อยู่ที่ลิตรละไม่ถึง สามสิบ บาทแล้วนะคะ หลายคนบอกแล้วเบนซินล่ะ เมื่อไหร่จะลงสักทีนะคะ
อือฮึ เบนซินน้อยใจ ตอนนี้เลิกน้อยใจได้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ปตท.และก็บางจากนะคะ ได้มีการออกมาประกาศค่ะ ปรับราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินนะคะ แล้วก็แก๊สแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดนะคะ ลงอีกสาม ลงอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะ บริษัทปตท.นะคะ น้ำมันแล้วก็การค้าปลีกจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ ได้มีการแจ้งว่าตั้งแต่ตีห้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ประกาศปรับลดราคาขายน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดลงนะคะ ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้นพรีเมียมนะคะ จี เอส เอช เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็กลุ่มดีเซลทุกชนิดยังคงเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ ส่งผลให้ราคาขายปลีกนะคะ น้ำมันหน้าสถานีบริการในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ น้ำมันเบนซิน ราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตรค่ะ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตรค่ะ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด บาทต่อลิตรนะคะ แล้วก็โซฮอล์ อี ยี่สิบ ค่ะ ราคาต่อลิตรอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท สิบสี่ สตางค์ค่ะ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ค่ะ ราคาต่อลิตรอยู่ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์นะคะ แล้วก็แก๊สโซฮอล์ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด นะคะ บางจากราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ แก๊สโซฮอล์ซูเปอร์พาวเวอร์ ปตท.ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร สำหรับราคาดีเซลพรีเมียมนะคะ ดีเซล บี เจ็ด ปตท.ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตรค่ะ และบางจากอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ขณะที่กลุ่มไฮดีเซล บี เจ็ด นะคะ ก็และก็ไฮดีเซล บี ยี่สิบ เอส ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ทั้งนี้ราคาดังกล่าวนะคะ ยังไม่รวมค่าภาษีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ไปเติมน้ำมันกัน